สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ วันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่า บ้านไร่วังพยอม ตั้งแต่เขาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมานะคะ บ้านไร่วังพยอมไม่เคยทำเลยนะคะ เพิ่งจะมาริเริ่มทำ เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดนะคะ เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง มาวันนี้ เมื่อประสบผลสำเร็จ ภายในสองสามวันบ้านไร่วังพยอมก็เลย จะมา บอกเพื่อนๆนะคะ เพื่อเพื่อนๆคนใหม่ๆที่เข้ามาดู คลิปของบ้านไร่วังพยอม จะได้ เอาไปประยุกต์ใช้นะคะ ส่วนคนที่ทำเป็นแล้วก็ อย่าว่ากันนะคะ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใครนะคะ แต่ทำมาแล้วไม่เป็นนะคะ มาวันนี้ก็ คิดว่าทำเป็นแล้ว และได้ผลดีจึงเบิกจึงบอกต่อนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย อย่างแรกคือไข่ไก่นะคะ อันนี้เป็นไก่บ้านของบ้านไร่วังพยอมเองนะคะ ไข่จะใบไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ ชูรสนะคะ อันนี้ใส่กระปุกไว้โดยเฉพาะนะคะสำหรับ การจะผลิตปุ๋ยผลิตฮอร์โมนหรือว่า จุลินทรีย์ต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็ น้ำปลานะคะ น้ำปลาจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อ ที่ต้องโฆษณานะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้พี่ชายให้มาแต่นารานะคะ เขาบอกว่า หัวเชื้อชนิดนี้ ใช้ได้ดีมาก คือบ้านไร่วังพยอมทำโดยการใช้หัวเชื้อที่เขามีอยู่แล้วนะคะ เอามาใส่ ผสมได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้บ้านไร่วังพยอมต้อง ใช้ ทำอย่างเร่งด่วนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ บ้านไร่วังพยอมทำมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สี ออกจะเป็น จะว่าแดงก็ไม่ใช่นะคะ จะว่าชมพูก็ไม่ใช่นะคะ โดยการใส่หัวเชื้อของเขาลงไปนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ และวันนี้บ้านไร่วังพยอมทำก็จะใช้หัวเชื้ออีกเหมือนกันนะคะ ถ้าทำเป็นผลสำเร็จบ้านไร่วังพยอมอาจจะทำเป็น หัวเชื้อแห้งเพื่อแจกจ่ายกับเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่เราก็ จะมาตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะ นี่คือไข่ไก่ของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ไข่ไก่บ้านไร่วังพยอมไม่ไม่ใส่ไม่ให้กินไม่ได้ให้กินอาหารนะคะ เลี้ยงปล่อยตามธรรมชาตินะคะ เราก็จะตีแบบนี้นะคะ อันนี้ไข่หนึ่งลูก บ้านไร่วังพยอมจะใช้ ขวดประมาณนี้นะคะ ขวดนี้บรรจุหกลิตรนะคะ จะใช้ไข่หนึ่งฟอง เพื่อการขยายพันธุ์ที่รวดเร็วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องเร่งด่วนในการทำ ไว้ใช้ ในหน้าแล้งด้วยนะคะ เพื่อ บำรุง ต้นไม้ ที่จะต้องกระทบ กับ อากาศที่แห้งแล้งในหน้าแล้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำปลานะคะ ใส่สองช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่า สองช้อนแกงสองช้อนสองช้อนข้าวก็ได้นะคะ เราก็จะ ตีต่อนะคะ คนตีต่อให้เข้ากันนะคะ น่าทอดกินเหมือนกันนะคะ ในตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็คือ ผงชูรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใช้เพียงแค่หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะสำหรับ หกลิตร ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะถามว่าทำไมต้องใส่น้ำไม่เห็นต้องใส่เลย เอาผสมไปในไข่เลยก็ได้ นั่นก็อาจจะใช่นะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เคยทำแบบนั้นมาเหมือนกัน บางครั้งก็ได้ผลบางครั้งก็ไม่ได้ผลนะคะ เลยลองมาทดลองทำทีละขั้นตอนแบบนี้ ก็รู้สึกว่าได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจนะคะ รับรองว่ายังไงก็แดงแน่นะคะ เพราะเรามีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาเป็นทุนอยู่แล้วนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าการที่ใช้น้ำประปาที่มี หินปูนเยอะ จะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะคะ อันนี้ละลายหมดแล้วนะคะ เมื่อเราละลายหมดแล้วเราจะใส่ปนไปในไข่แบบนี้นะคะ แล้วก็คนต่อไปอีก คนให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็จะเทใส่ขวด ที่เราจะไว้ใส่ เพื่อทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะคะ เสียดายล้างก้นขวดหน่อยนะคะ ล้างก้นถ้วยก้นชามหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมา ใช้หัวเชื้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่คือหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง ดั้งเดิมนะคะ สิบช้อนข้าวหรือสิบช้อนแกงนะคะ เราก็จะมากรอกน้ำนะคะ ให้เต็มหกลิตรเลยนะคะ น้ำนี้เป็นน้ำ จากประปานะคะ คือ เป็นการปั๊มน้ำจากบาดาลขึ้นมาใช้เองนะคะ ก็จะใส่แบบนี้นะคะ จนกว่าจะ ครบ หกลิตรนะคะ ขยักไว้ให้เป็นที่ ออกซิเจนได้ทำงาน เล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เกิดฟองนะคะ เมื่อเรากรอกน้ำ ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะปล่อยเพราะว่าเขามีฟองจากไข่นะคะ เราก็จะใส่เพียงแค่นี้นะคะแต่เราจะมา กลับหัวกลับท้ายนะคะกลับขึ้นอย่างนี้นะคะ กลับขึ้นแบบนี้นะคะทุกวันนะคะจะเป็นเช้าหรือเย็นก็ได้หรือถ้าใครมีเวลาจะกลับเช้ากลับเย็นก็ได้นะคะไม่มีใครว่านะคะ ตำรวจไม่จับนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกกล่าวเพื่อนๆนะคะ ว่าถึงยังไงก็แดงนะคะเพราะว่า สีของเขาเราผสมหัวเชื้อลงไปด้วยสีเขาก็จะเป็น สีปูนแห้งนะคะ ส่วนอันนี้คือหัวเชื้อที่พี่ชายให้มานะคะจากนารานะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ของเขาจะเป็นสีเข้มแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยนะคะ สำหรับจุลินทรีย์หัวเชื้อของ พี่ชายที่ให้มานี้เป็น หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เขาใช้ในสวนทุเรียนนะคะ ทุเรียนของพี่ชายเขาจะใช้ เป็น ปลอดสารเคมีทุกชนิดเลยนะคะไม่ใช้แม้แต่ ยา กำจัดแมลงนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาดูมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรของบ้านไร่วังพยอมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ